ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมกลับมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผม ก็เป็นสูตร สอง เม็ดมัดรวมนะครับผมงวดประจำวันที่ เจ็ด เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ครับกก่อนสิไปรับชมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ครับผมสำหรับผลเมื่อวานนี้นะครับเนาะแนวทางนิเคอิก็แตกกระจายครับ พี พี เอฟ ซี นะครับผม นะครับเช้านะครับออก สี่ศูนย์หก กับ ศูนย์หก นะครับพี่ๆแตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมนะครับ ศูนย์หก นะครับผม นะครับวิ่งรูดหกวิ่งรูดศูนย์เนาะนะครับเนาะศูนย์หกนะครับ ส่วนบ่ายนะครับผมแปดแปดเจ็ดกับสองห้าก็มาเข้าห้าสองตัวกลับนะครับผม นะครับ แต่บอแม่นตัวเน้นให้นะครับก็กลับขอโทษขออภัยเนาะบ่ได้เน้นให้นะครับ ก็สลับพี่ๆสายวิ่งสายรูดก็น่าจะมีเฮกันนะครับสลับเมื่อวานนี้เนาะสลับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผม เดี๋ยวมารับชม งวดประจำวันที่เจ็ดเลยนะครับ แนวทางนิเคอินะครับผมสูตรสองเม็ดเนาะ สูตร สองเม็ดนะครับ มัดรวมนะครับผม มัดรวมส่วนตัวเด่นที่เจาะให้ในวันนี้นะครับผม เด่นให้วันนี้ก็จะมี หก หกกับสามนะครับ สายวิ่งสายลูดให้ไปที่สามนะครับผม ให้ไปที่สามนะครับ เจาะหกก็จะมี หกแปดนะครับ หกสามนะครับ หกสอง แล้วก็หกศูนย์ แล้วก็หกห้านะครับ ส่วน วิ่งลูดสามเด่นสามก็จะมี สามศูนย์นะครับ สามแปด สามหนึ่ง สามเจ็ด แล้วก็ สามสามนะครับพี่ๆส่วนสามตัวนะครับสามตัวที่ชื่นชอบนะครับผมก็จะมี หกสามศูนย์นะครับ หกสามศูนย์แล้วก็ ศูนย์สามแปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ หกแปด นะครับ พี่ เอฟ ซี นะครับผม ก็ลองพิจารณานะครับ รับชมเนาะถ้าชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับที่ชื่นชอบส่วนตัวนะครับผมวันนี้ก็จะมี สามศูนย์ สามแปด นะครับ หกแปด แล้วก็ หกสาม นะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ทิ้งท้ายนะครับผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เบ้าหลองในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ